สวัสดีครับทุกๆคนพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องวิถีชีวิตคนบ้านบ้าน เราก็ยังอยู่ที่วัดหลวงพ่อแช่มนะครับจังหวัดภูเก็ตนะครับ คลิปนี้นะครับหลังจากที่เราไปสักการะนะครับหลวงพ่อแช่มอยู่ที่มณฑปเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็ เดินมายัง เจดีย์ที่อยู่ ทางถนนถัดมาจาก ปากทางเข้านะครับมาทาง เลยศาลาการประเรียนมานิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกๆท่านนะครับ เข้าไป ชมบรรยากาศภายในเจดีย์แห่งนี้นะครับว่า เป็น เช่นไรนะครับ ไปไปชม พร้อมๆกันเลยครับ ครับทุกๆคนครับเดี๋ยวเราจะไปที่เจดีย์นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภายในเจดีย์กันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป ข้างในด้านเจดีย์นะครับว่าเราจะไปถึงกี่ชั้นนะครับว่า แล้วไปชมกันว่ามีอะไรที่อยู่ภายในเจดีย์แห่งนั้นนะครับ ส่วน ด้านนอกนะครับก็มี แสงแดด ค่อนข้างที่จะแรงนะครับแต่ว่าก็มีเมฆมาบังแดดให้เรานะครับได้ ร่มเย็น นิดๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศ ข้างในเจดีย์กัน นะครับว่าเป็นเช่นไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ทุกๆคนครับเรามาถึงทางเข้าเจดีย์นะครับแห่งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราถอดรองเท้านะครับ แล้วก็ เราจะเดินเข้าไปนะครับ ซึ่งเรามาที่นี่นะครับ เราก็ เริ่มเห็นมีนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยเองหรือว่า ชาวต่างชาตินะครับ ก็เดินเข้าไปก่อนหน้าเราแล้วก็มีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ชม บรรยากาศภายในเจดีย์แห่งนี้นะครับว่า เป็นเช่นไรนะครับ ตอนนี้เราก็ถอดรองเท้าไว้ทาง ด้านนอกของเจดีย์นะครับ ก็เดินผ่าน เข้าไป ยังเจดีย์นะครับ เราก็เดินตามนะครับพี่โจอี้ไปนะครับว่า จะเป็นเช่นไรนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ เจอกับ รูปปั้นพระพุทธรูปหลายองค์นะครับ สีทองนะครับ อากาศภายในนะครับ เย็นนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ลมพัดเข้ามาได้ทุกด้านของ หน้าต่างของเจดีย์แห่งนี้นะครับ ในชั้นที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ ท่านผู้ชม วางเรียงรายไว้สวยงามเลยทีเดียวเป็นสีทอง สวยงามเลยนะครับ แล้วก็มีบันไดขึ้นไปชั้นที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกๆท่านนะครับ ชม ชั้นที่หนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับว่า เป็นเช่นไรนะครับ ตรงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวและก็ไกด์นะครับ มาอธิบาย อะไรต่างๆนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวได้ทราบว่า บ่งให้ชี้ถึงประวัติการเป็นมาของเจดีย์แห่งนี้ แล้วก็ พระพุทธรูปภายใน เจดีย์แห่งนี้นะครับ ซึ่งประดิษฐานไว้เรียงรายสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม พร้อมกับภาพประติมากรรมนะครับ ด้านข้าง กำแพงนะครับ สวยงามครับ ก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะครับ เดี๋ยวเราจะพา ทุกๆท่านนะครับ ชม ภายในชั้นที่หนึ่งแล้วก็เราจะพาทุกท่านนะครับ เดินขึ้นชั้นที่สอง ไปชมพร้อมๆกันครับ ครับทุกคนครับหลังจากที่เราเดินชมนะครับชั้นที่หนึ่งแล้วนะครับ ไหว้สักการะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะครับ เราก็เดินขึ้นมายังนะครับ ชั้นที่สองของเจดีย์แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมชั้นที่สองกันว่าเป็นเช่นไรนะครับ แล้วก็ บริเวณทางขึ้นนะครับ บริเวณฝาผนังครับก็ มีการวาดรูปนะครับ ประติมากรรมนะครับ ภาพพุทธประวัติต่างๆ เมื่อมาถึงชั้นสองนะครับ เราก็ เจอกับพระพุทธรูปนะครับปางต่างๆตั้งเรียงรายนะครับ เป็นสีทองเหลืองอร่ามงามตาเลยนะครับ ทุกๆคน บริเวณตรงนี้ก็คือชั้นที่สองของเจดีย์แห่งนี้นั่นเองนะครับ ก็ยังมีนะครับนักท่องเที่ยวขึ้นมา ไหว้สักการะขอพรมาชม ความสวยงาม ของชั้นที่สอง อีก เช่นเคยนะครับ เราจะพาทุกท่านนะครับชมความสวยงามของ ลวดลายนะครับ ลายกนกต่างๆนะครับ บริเวณต้นเสาหรือว่าบริเวณฐานองค์พระนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวครับ ทุกๆคนนะครับ ก็เป็นบุญตานะครับ ถือว่าเป็นบุญที่ได้มา วัดหลวงพ่อแช่มแห่งนี้นะครับ ได้มาสักการะนะครับ เดี๋ยวเราพาทุกๆคนนะครับ เดินชมชั้นที่สองไปเรื่อยนะครับ แล้วเราก็จะขึ้นไปชั้นที่สามนะครับ อาจจะอยู่ในคลิปที่สี่นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องวิถีชีวิตคนบ้านๆนะครับ เดี๋ยวเราไป ชม คลิปที่สี่ ต่อจากคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ